ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแยกบล็อกหลวงพ่อพัฒน์จัดสร้างโดยคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับ ว่าหน้าแต่ละบล็อกมีบล็อกแบบไหนบ้าง ระหว่างบล็อกหน้าทองคำกับบล็อกธรรมดา บล็อกธรรมดาจะมีกี่แบบนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ดูสังเกตระหว่างสองเหรียญนี้นะครับ เหรียญหนึ่งด้านหน้าเป็นหน้าหน้าบล็อกทองคำครับ อีกเหรียญหนึ่งเป็นเป็นหน้าบล็อกธรรมดานะครับ สองเหรียญนี้คล้ายกันมากครับ ดูดูนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ ตรงพระพุทธ ด้านเหรียญด้านซ้ายนะครับ มีหูนะครับ แล้วดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ พระพุทธ มีหูเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ พระพุทธมีหูเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนิ้วพระพุทธ อันนี้ติ่งจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ จุดไข่ปลาไม่ชัดเท่าไหร่ แล้วดูดูเหรียญที่เป็นหน้าทองคำนะครับ นี่นะครับ จุดไข่ปลาชัดเจนนะครับ สองเหรียญนี้คล้ายกันนะครับ อันนึงเป็นเหรียญหน้าบล็อกทองคำอันนึงเป็นเหรียญหน้าบล็อกธรรมดาครับ แล้วจุดสังเกตต่อมานะครับ ดูเหรียญด้านซ้ายดีนะครับ เนี่ยครับ ตรงตรงเศียรพระราหูครับ ข้างบน จะมีขีดตรงกลางครับ แล้วก็ เลยขีดลงมาจะมีจุดสองจุดตรงจมูกพระราหูครับ แล้วก็นิ้วพระราหูจะมีเล็บนะครับ ส่วน ที่หน้าคล้ายกันเลยคืออาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นบล็อกทองคำก็ ดูนี่นะครับ พระราหู ตรงข้างบนนี้ไม่มีขีดนะครับ จุด ตรงสองจุดระหว่างจมูก พระราหูไม่มีจุดนะครับ เล็บ เห็นไหมครับเล็บพระราหูไม่มีนะครับ คือสองเหรียญนี้จะจะคล้ายกันตรงที่ตรงพระพุทธข้างบนนะครับจะมีหู แล้วมาดูหน้าหน้าบล็อกธรรมดาอีกอีกเหรียญนึงนะครับ อันนี้นะครับบล็อกธรรมดาอีกเหรียญหนึ่ง ตรงหน้าพระพุทธ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่มีหูแล้วนะครับ จุดไข่ปลาตรงนิ้วพระพุทธไม่มีนะครับ เส้นขีดตรงตรงหัวพระราหูไม่มีนะครับ จุดสองจุดตรงจมูกพระราหูไม่มีนะครับ เล็บ เล็บพระราหูก็ไม่มีนะครับ เหรียญนี้แต่แต่เหรียญนี้ข้างหน้า ธรรมดาแต่ข้างหลัง เป็นบล็อกทองคำนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นบล็อกทองคำด้านหลัง ส่วนเปรียบเทียบกับเหรียญนี้อันนี้คือ ด้านหลังเป็นบล็อกธรรมดานะครับ คือแบบเนี้ย จะเป็นบล็อกธรรมดาหน้าหลังเลย นี่เห็นไหมครับมัน สองสองเหรียญ แต่เหรียญนี้พระพุทธจะมีหูคล้ายกับหน้าบล็อกทองคำนะครับ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จุดไข่ปลาตรงนิ้ว ไม่มีครับ ขีดตรงหัวพระราหูที่เป็นกลมๆเล็กๆอ่ะ ไม่มีครับจุดสองจุด ตรงจมูกพระราหูไม่มีครับเล็บ พระราหูไม่มีครับ หลักๆเลยก็ จะมีประมาณนี้